ปิดทุกคนดูสัก สอง กล่องแล้วกันนะครับ ไป let's go ไม่รอช้าเลยนะครับผมไม่ผมไม่เคยแนะนำให้เติมกิจกรรมนี้จริงๆ
สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องสกินขั้นสูงนะครับไม่รู้ว่ากล่องนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่ วันนี้ทีมซีมีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ แปด มกราคมนะครับก็ราวๆ หก วันนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับโดยรูปแบบของกิจกรรมจะเป็นรูปแบบของการเปิดกล่องนะครับหนึ่งกล่องราคา เก้า คูปองนะครับ <coughs> ขออนุญาตด้วยผม <coughs> เปิดหนึ่งครั้งคุณจะมีโอกาสได้รับของรางวัลดังนี้เลยนะครับ ส่วน skin เนี่ยโอกาสออกของ skin นะครับอยู่ใน ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บัตรเช่า skin เนี่ยอยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่กับชิ้นส่วน skin เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ กับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแค่บัตรเช่าในราคา เก้า คูปอง มึงยังงก <laughs> คือถ้าผมจ่ายกิจกรรมเนี่ยจะคุ้มอ่ะบัตรบัตรเช่าอ่ะต้องอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนถึงจะคุ้มนะผมมองว่าถึงจะคุ้มนะอันนี้อยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองโอ้โหคือมึงให้กูจ่าย เก้า คูปองอ่ะแล้วกูได้บัตรเช่าอ่ะกูยังดีใจกูอีกแม่ง <laughs> คือเนี่ยคือคุณเสียแค่เก้าคูปองเนี่ยคุณได้เอาอย่างดวงดีเลยคุณจะได้บัตรเช่าแต่อย่างดวงซวยก็คือคุณจะได้เพชรนะครับฉะนั้นกิจกรรมนี้ไม่คุ้มเลยนะครับมันเป็นการสุ่มหนึ่งรางวัลให้คุณนะผมจะบอกเลยว่าไม่คุ้มทุกคน เขาจะ ฮะ อะไรนะอันนี้เดี๋ยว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 กูได้ skin เช่าเหรอ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  skin เช่าเหรอ ฮะ เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเอากูได้ skin เอาเฮ้ย หมอ หมอ หมอทางนี้โต๊ะเตียงเตียงสองครับผมมีปัญหาแล้วตอนนี้ผมได้ skin เอ่อเทลแอนนา ฟ็อกชายไมเดน หมอครับเช็คเช็คสมองผมหน่อยตอนนี้ผมเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว เอ้า แล้วคือกูก็ได้ skin กูก็เปิดต่อเลยเอาโอ้โหแล้วคือผมก็เพิ่งบอกไปว่าจะซื้อกิจกรรมนี้ทุกคน เอา แล้วคืออะไรงง เอา เอา แล้วได้จริง เอา what the fuck what the fuck is this man แล้วได้จริง โอ้ หลอน What the fuck สิบแปด คูปองเทลออก What the fuck What the fuck มันคืออะไรครับเนี่ย อันนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่าตบน้ำเนี่ย ไม่ใช่เรื่องจริงนะ ของขวัญมันปีใหม่ว่ะ ไอ้เหี้ยสวยอะทุกคนดิว้าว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  ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  skill effect warp oh my god สิบแปดคูปอง ที เอ็ม ซี ดวงดีอย่างนี้นี่เองนะครับเรียกว่าการที่เราไปทำดีกับ จี เอ็ม นะผมทำดีกับ จี เอ็ม ในช่วงกิจกรรม <coughs> อาร์ วี Vision นะครับ ที่ผม react กิจกรรม อาร์ วี Vision เจมเลยบอกว่าเอ้า ดวงดีแบบนี้พ่อหนุ่ม เอาไปเลย <laughs> กูได้ skin สิบแปด คูปองกูงงจริงๆเลย มันมันวันอะไรกันวะเนี่ย วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรเนี่ย โอ้โห แล้วคือ skin อย่างสวย แบบถาวรไม่มีเช่า Oh my god สวยมากทุกคน <coughs> ผมเพิ่งบอกทุกคนว่าอย่าซื้อนะ จริงๆผมก็ไม่แนะนำให้ใครเติมทุกคนแต่เมื่อใครโชคดีเนี่ย ก็จะได้ skin เหมือนผมนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเรียกได้ว่าหนึ่งในล้านก็ว่าได้นะ <laughs> โอกาสออกแค่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กูได้ skin ได้ไงกูงง งงจัดเลยทุกคนประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจบนะครับ ก็ <coughs> ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็น skin เช่านะครับสำหรับ สิบแปด คูปอง แต่ที่ไหนได้ <laughs> กูได้ skin จริง แล้วตั้งแต่เข้า อาร์ วี Creator ขับมาทุกคนดู skin ผมดิ ดู skin ผมดิ โอ้โห แต่ละ skin คือ ตังผมอะนิดเดียวนะทุกคนนะ นอกนั้นเงินเจมทั้งนั้นนะผม โอ้โห พอได้เข้า อาร์ วี Creator Club เนี่ย รู้สึกเหมือนจะได้โชคดีได้ skin ขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับผม จริงนะ ดูดิ แต่ละ skin นะครับ แล้วก็มีพวกอารัมอ่าอารัมอะไรสักอย่างด้วยนะ อารัมเอสตีมอ่ะ เดี๋ยวหาที่แทงก่อน ผมได้ skin อารัมเอสตีมไหนวะ คือจากการเปิดกล่องที่เจมให้ทุกคน ซึ่งอัตราการออกของกล่องก็ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับ skin เนี้ย เอสตีมนะ งงจัดจริง โอ้โห ดวงดีครับ แต่ละอันนี่คือ ดวงดีมากทุกคน ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ถ้าใครอยากดวงดีเหมือนผมนะครับ ก็อย่า <laughs> อย่าไปสุ่มเยอะนะ เอาแค่นิดเดียวพอนะผม เอาแค่นิดเดียวเดี๋ยวไปสุ่มเยอะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเกลือนะครับผม โอเค เราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับ ก็คลิปแล้วทำไปหนึ่งคลิปเนาะ สวัสดีครับสกายนะครับ เพื่อนเก่าที่มาจีบจำเรื่องเขาได้หรือจำใจเขาลืมเขาไม่ลงทอทอทอ หลังจากคุณสกายแบบพิมพ์มาแต่ตัวเลขมานานนะครับ ในที่สุด นะครับ ในที่สุดก็พิมพ์แบบยาวๆทีนะครับ ก็เอาจริงๆเนี่ย อ่าสำหรับ สำหรับเอ่อเพื่อนคนนี้นะคือ ผมเนี่ยไม่ได้คิดอะไรนะทุกคนมันโอ้โหตั้งแต่สมัยมหนึ่งมสองนะนานมากนะผม แล้วคือตอนนั้นมันเป็นความรักวัยเด็กด้วยนะเขาก็แบบว่าเขาก็จีบไปทั่วทุกคน <laughs> ไอ้นี่มันก็จีบไปทั่วมันก็หวานไปทั่วแล้ววันนั้นเนี่ยมันเหมือนเข้าทางเพื่อนผมแล้วผมกำลังยืนคุยกับเพื่อนผมแล้วผมก็เห็นหน้ามันพอดีมันก็มองหน้าผม แล้วคือตอนนั้นนะผมเข้าใจไหมผมมหนึ่งอ่ะจริงผมโตช้ามากเลยทุกคนแบบผมแบบเออแดกมากเลยมหนึ่งผมยังเรื่องดีดลูกแก้วเอายางลบมาสู้กันอยู่เลยอ่ะคิดดูสภาพแล้วคือมันมันมาแบบ เออมันดูแบบเซียนเพราะมันจีบผู้ชายมาเยอะไงมันก็แบบมาต้อผมต้อทุกวันทุกวันเลยกูก็ <laughs> กูก็ชอบมึงเลยแล้วกันนะแล้วคือมันแบบมันเป็นคนที่แบบว่าเวลาเล่นมันชอบเล่นถึงเนื้อถึงตัวแบบเออจับตัวเวลาเจอกันแบบมันอยู่ห้องหนึ่งใช่ไหมผมอยู่ห้องสิบเอ็ด อี เอส เวลาผมเดินไปเรียนเจอมันมันก็เจอผมเฮ้ยเทนมันมันเดินเข้ามาตอนนั้นมหนึ่งด้วยนะมันเดินเข้ามาแบบเออมันจับไหล่อ่ะบางทีก็เอ้ยนวดเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยมัน ผมแบบคือตอนนั้นนะผมยังเออด่าการถูกตัวผู้หญิงของผมมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเข้าใจไหมเด็กมหนึ่งมสองอ่ะผมแทบจะไม่เคยจับตัวผู้หญิงเลยและไอ้เคี้ยนี่แม่งเป็นคนแรกที่มันแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวเออบางทีก็มาควงแขนเอ้ยวันนี้เป็นไงเหนื่อยไหมโอ้โหกู เข้าใจเด็กมหนึ่งไหมไอ้เหี้ย <laughs> พอเจออย่างนั้นอ่ะมันก็จะแบบเออมันก็แบบ มันก็หลงทุกคนนั่นแหละแต่พอแบบคบไปเรื่อยมันก็อ่ามีจุดให้เลิกกันนั่นเองนะครับอืมนั่นแหละนั่นแหละนะพรุ่งนี้ stream ไหม stream สวัสดีทานสกายเดอร์เอ้ยสวัสดีคุณสกายด้วยผม อ่าสวัสดีคุณชลธานะพูดจริงนะออกดิสแล้วเฮ้ยจะไปไหน อย่าสวัสดีคุณอโรนะครับสวัสดีคุณกิตด้วยนะครับเออนั่นแหละนะก็ประมาณนี้แหละใหม่แต่ว่าผมคบกับใหม่ได้ไม่นานนะ สองสามเดือนเองมั้ง เออพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกับตอนแรกเนี่ยมันมันคบกับผมมันตัดผมสั้นเสร็จปุ๊บพอมันเลิกกับผมมันก็ไปทำทำผมยาว <laughs> แล้วพอมันกลับมาคบกับผมอีกมันก็ทำผมสั้นเออหูแต่แต่ก่อนประมาณ ตอนนั้นนี่คือมันทำผมผมชอบจนตอนมันรวบผมแต่พอมันมาคบกับผมมันปล่อยมันปล่อยผมงง <laughs> งงจริงทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่อดีตทุกคนอย่าไปรู้ถึงเลยครับผมมันตอนนี้ก็ใหม่ก็ <coughs> มีอนาคตที่ดีแล้วตอนนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นก็แบบ ตอนคือ ผมเนี่ยพอมันขึ้นพอมาสองเดือนปุ๊บใช่ปะมันก็ไปหาคบคนใหม่ไปเรื่อยใช่ผมอ่ะก็พอมาสามเนี่ยก็กลับมาเป็นเพื่อนร่วมห้องกันนั่นเองนะครับมันก็นั่งข้างหลังผมชอบเอาตีนมาถีบตูด อืม <laughs> จะกระทุบไปทีนึงจริงๆผมแพ้พวกที่มันชอบผู้หญิงที่มันแบบมือไวอ่ะผมแพ้มากเลยผู้หญิงที่จับจับนี่จับไหล่นี่จับนี่จับหัวกูแพ้ทางจริงพวกนี้นะครับแต่ว่าก็เป็นแค่อดีตนะครับผมเป็นแค่อดีตตอนนี้ก็ไม่รู้สึกแล้ว <laughs> ไม่รู้สึกแล้วรู้สึกแบบเฉยๆแล้วผมเฉยๆแล้วนะเพราะว่ามันนานละสิบกว่าปีแล้วทุกคนวันนี้ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะอลิสแบบอลิสวิ่งยามเรา <laughs> ขึ้นเตียงไหม <laughs> เจอกันแค่ดูจอคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งหนึ่งแล้วก็ คิดเห็นยังไงกับที่ผมได้ skin ของเทวนาถก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับว่าพี่เขาทำไมพี่เฟี้ยวจังเลยอ่ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะเจอกันนะผมบ๊ายบาย